เอายังคะเอายังเอายังพร้อมนะ โอเคค่ะ เริ่ม
อ่ะดิฉันไป
ครับผม
ห้าสี่สาม
สวัสดีครับ
อ่ะพี่ภูมิมาพูดถึงงานวันนี้หน่อยครับผม
ครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กันที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับผมกับ Central International Watch Fair นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นการเปิดโซนใหม่นะครับโซน Watch Watch ทางชั้น 2 ของห้างนะครับผมก็ใครที่แวะมาหรือมาเยี่ยมชมก็สามารถมากันได้ครับ
วันนี้พี่ภูมิมากับรุ่นไหนดีคะ
ครับผมวันนี้มากับทางแบรนด์ Oris นะครับผมและนาฬิกาวันนี้พิเศษมาก ๆ เลยเพราะว่าเป็น Special Edition ครับ เป็น Oris Collaborate กับทาง Central เองเนี่ยแหละครับผมซึ่งเป็นการ collaborate ของการครบรอบ 70 เป็นการ collaborate ของการครบรอบ 77 ปีของทาง Central เองเนี่ยแหละครับผมก็จะเป็น Limited Edition ที่มีเพียง 77 เรือนครับ
ปกติของเราเป็นคนติดนาฬิกาไหมคะ
เป็นคนชอบครับก็รักแหละ แล้วก็ซื้อไว้เยอะเหมือนกันครับผม
เออ
ครับ
สไตล์ไหนคะที่ปกติ
ปกติชอบเป็นสายสปอร์ตครับผมแล้วก็เอาจริงๆ คือจะเป็นคนที่ชอบนาฬิกาที่บางแล้วก็ใช้ได้ฟังก์ชันเยอะครับโดยเฉพาะเวลาการไปต่างประเทศก็จะต้องใช้ได้ทั้งในไทยและต่างประเทศด้วยครับผม
คิดว่ามีเยอะที่กี่เรือนคะ
ไม่ได้เยอะมากหรอกครับก็3-4เรือน ก็วนๆใช้ครับผมครับก็มีบางงานที่ใช้ชีวิตประจำวันมีบางวันใช้ออกงาน ก็มีสำหรับหลายๆสภาวะสถานการณ์
วันนี้เล็งรุ่นไหนไหมคะ
โอ้จะบอกเลยว่าเล็งไว้เยอะมากๆ คือเลือกไม่ถูกจริงๆ คือมีหลายแบรนด์มากๆเลยที่เราชอบส่วนตัว แล้วก็มีหลายเรือนมากๆที่เราเดินแล้วเราเห็นแล้วแบบอุ๊ยมันเตะตามากเลย แล้วก็นี่คือหนึ่งในนั้นครับผมที่ collaborate กับทางเซ็นทรัลครับก็เป็น limited edition ที่ถ้าใครอยากได้ก็อาจจะต้องเข้ามาสอบถามกันหน่อยครับ
อ่างั้นฝากงาน
ครับผมขอฝากด้วยนะครับ Central International Watch Fair นะครับผมที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับ ชั้น 2 นะครับผมโซน Watch Watch นะครับ
พูดถึงซีรีส์ของเราหน่อยค่ะ Summer Night
ครับผมตอนนี้นะครับก็มีซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่ครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนครับผมก็อยู่กัน EP ที่ 8 แล้วครับกำลังจะฉาย EP ที่ 9 กับ EP ที่ 10 ครับผมเหลืออีก 2 อาทิตย์ก็จะจบแล้วครับ
ซีรีส์ความรักความยักษ์ของเราล่ะคะ
ซีรีส์ฟอร์มยักษ์ Scarlet Heart เหรอครับผมScarlet Heart เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ายังอยู่ในขบวนการของ Pre-production อยู่เลย คือด้วยความที่มันเป็นโปรเจกต์ฟอร์มยักษ์เนาะมันใช้เวลา และนอกจากหลังบ้านจะใช้เวลาแล้วตัวเราเองที่เป็นนักแสดงก็ใช้เวลาในการทำการบ้านเหมือนกันครับผมก็ยังไม่ได้ถึงขบวนการเวิร์กช็อปกันเลยครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ในขบวนการของการฝึก skill อยู่ ก็อาจจะเห็นในสื่อกันบ้างที่ไปฝึกขี่ม้ากันไปฝึกนู่นนี่นั่นกันที่ไม่รู้ว่าจะเปิดเผยกันได้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันนะครับผมก็ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มฝึก skill กัน ก็อาจจะใช้เวลาอีกค่อนข้างเยอะกว่าที่จะถึงเวลาถ่ายทำครับ
ของภูวินฝึก skill ไหนบ้างคะ
อุ้ยของผมเพียบเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรได้บ้าง แต่ว่าอันที่พูดได้แน่นอนคือขี่ม้า ครับผมก็เพิ่งไป ขี่ม้ากันมาครับตอนนี้ยังขาดอีก 2 คนมั้ง ไม่สิครบหมดแล้วครับผม 7 คนได้มีโอกาสไปขี่ม้ากันแล้วก็
สำหรับท่านแขกผู้มีเกียรติท่านไหนนะครับที่ต้องการสั่งทำกล่องนาฬิกาหนังของเราครับต้องการสลักชื่อที่บริเวณ
รอดูเหมือนกันว่าแต่ละคน เวลามาเจอกัน 7 คนจะเป็นยังไงก็อันนี้ก็น่าตื่นเต้นเหมือนกัน
เพราะ เห็นได้ยินมาว่าขี่ม้าไม่ได้เหนื่อยแต่ว่าเดินทางไปขี่ม้า
Workshop Zone อย่าลืมมานำกลับด้วยนะครับ มีหลากหลายท่านเลยนะครับที่บอกว่าผลงานของกล่องนาฬิกานั้นสวยมากๆเสียดายนะครับ
โอ้โห ครับผม เอางี้ครับ เวลาช่วงเวลาในการเดินทางไปกลับของการ
ไม่ได้มารับกลับนะครับขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับได้
ไปที่คอกม้าเนี่ย
แวะเวียนมาที่ Workshop Zone นะครับสามารถมารับกล่องนาฬิกาหนังสวยๆแบบนี้กลับบ้านไปได้
คือ2เท่าของเวลาเรียน ครับ ไกลไกลมากครับ
และท่านที่ได้สั่งทำไว้แล้วนะครับอย่าลืม
แต่มี skill ขี่ม้าอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผมขี่เป็นอยู่แล้ว
กลับมาที่
ครับก็เลยไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่เรื่องนี้
Workshop Zone อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ นำกล่องนาฬิกาสวยๆนี้กลับไปด้วยนะครับ
ใครน่าห่วงสุด
เอาจริงๆไม่รู้เลยครับเพราะว่าตอนไปเรียนไปกับพี่เตคนเดียวครับผมเลยยังไม่ได้เห็นอีก5คนที่เหลือก็เลยรอดูเหมือนกันว่าใครจะเป็นยังไง
ขอบคุณมากครับ
skill พี่เจเป็นไงคะ
อุ้ย skill พี่เตต้องบอกว่าผมว่าใช้ได้เลยนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มครั้งแรกก็มีการเข้ากับม้ามีการ ทำความรู้จักม้าแล้วก็ลองเดินลอง trot ดูก็ผมว่าน่าจะไปได้ดีครับ
งั้นฝากสำหรับเรื่องนี้
ครับผมค่ะฝากด้วยนะครับ Scarlet Heart นะครับผม on air เมื่อไหร่ไม่รู้ครับแต่บอกเลยว่ารออีกยาวๆครับผมก็ ถ่ายก็รออีกยาวๆครับเวิร์กช็อปก็อีกยาวๆครับผมดังนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยครับแต่ก็ไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ
อีกนิดนึงค่ะ เพลงใหม่ของเราเพิ่งปล่อยออกมา
ครับผมเพิ่งปล่อยซิงเกิลไปครับผมเป็นซิงเกิลแรกแล้วก็เป็นเดบิวต์ด้วยครับเพลงชื่อวันเกิดเธอครับผมก็สามารถไปฟังกันได้ทาง YouTube ของ Razer Music แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลย
อีกนิดนึงล่าสุดนะ congratulation กับ รับปริญญาของเราด้วย
ครับผมก็กำลังจะรับปริญญาแล้วดีใจมากๆครับก็เรียนจบสักทีแบบ ก่อนหน้านี้อาจจะเรียนจบแบบไม่ต้องเอาตัวไปมหาลัยแล้วแต่ว่าอันนี้จะเป็น Official สักทีนะครับผมก็ดีใจมากๆโล่งใจมากๆแล้วก็ ตื่นเต้นมากๆว่าต่อไปกับชีวิตเราเราจะเอาไงต่อดี
วางแผนไว้บ้างยังคะ
ยังไม่ได้วางแผนเลยครับผมก็จริงๆแล้วอยากเรียนโทแต่ว่า ด้วยงานตอนนี้ด้วยจังหวะชีวิตหลายๆอย่างคงเป็นไปได้ยากก็อาจจะต้องดูอนาคตไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ